บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง หนึ่ง อเสวนาจะพลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง สอง ปฏิรูปเทสะ วาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคละมุตตมัง สาม พหุสัจ จันจะสิปปัญจะวินโย จะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคละมุตตมัง สี่ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง อุป ปุณตทารัสสะสัง คะโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคละมุตตมัง ห้า ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคะโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคละมุตตมัง หก อารตีวีรตีปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคละมุตตมัง เจ็ด คารโวจะนิวาโตจะสันตุฏฐีจะ กตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคละมุตตมัง แปด ขันตีจะโอโสวะจัสสตา สมนานันจะ ทัสสนัง กะเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคละมุตตมัง เก้า ตโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคละมุตตมัง สิบ พุทธัสสะ โลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิระ ชังเขมัง เอตัมมังคละมุตตมัง สิบเอ็ด เอตาทิ สานิกัตวานะ สัพพันธมะปราชิตา สัพพันธโสตถิงคัจฉันติ ตันเต ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดตรณปริต ยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเชนะ สุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมะ ตังปณีตัง ยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหัปปรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปยุตตานะ มนัสสาทัตเถนะนิกามิโนโคตมะสานะสัม นะมัมนัมหิ เตปฏิปตาอมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง พุชฌมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิ สัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติถีรายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบท สหัสวรรค อัตตาเหวะชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสา โปสัสสะ นิจจังสัญญตราจิโน เนวะเทโวนะคันธโผนะมโร สหพรหมุนา ชิตัง อปชิตังกะริกะยิรา ตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะภควา ภควตา ชานะตาปัสสตา อรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสเวนะ มาปะรัมมะปะระปะรายะ มาอิติกิริ กิรายะมา ปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยคะเหนะมา อากาปะ อาการปะริวิ ตกเกนะมา ทิฏฐินิชฌานะขันติยามาภัพพรูปตายะมา สมโน โนครูท ยถาตุเม เหอัตตนาวะชาเนยยาทะเออิเมธัมมะ อกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคระหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาธิน สมาธินา สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปะสัทธา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ ตถะ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรยยาธาปิ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสะนาสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกะคะมโน ปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนิ นีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกะคะมาโน โลกามิสัง ปะชะเหสันนิเปกะโข โยทะกาเยนะสัง ยะโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะ ปะกะโรติปุญญังธัมโมวะเห ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินโนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจาริ สัพเพสังขารานิจจติสัทธา ปัญญายะ ปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอนาปันนกชาดก อปันนกัฏฐานะเมกะเมเก ทุติยังอาหุตักกิกา เอตทัญญายะ เมธาวี ตังคันเหยยะ อปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติ ปัปผตานิ วนานิจะ อารามรุขะเต เจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตัง สรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ พุทธ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธจัน โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขมะ ทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมิอติกมัง อริย จะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสะมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณา สรณมาคัมมะ พุทธา สัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยยะนัปปะติกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง อัทตีตัมปะนี ปะหินันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัน จะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะ นูภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมะกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะนิทุกขา ภยปัตตา จะนิพยา โสกปัตตา จะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพนมิสัพโส บทที่บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปฏิปทาทานะ คาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตถะวิหาระ มันทะเล เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเจเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมมธัมโม ธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโขวะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมวจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปะ เวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิ กะ ตัสสะ ญาณัญญา นิ กตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตะ ปะ มานะกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเจเมจาปะยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเรตะเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิ โลกัสมิง เตภุมมา จะ ตุโยนิกา ปัจเจกะจะตุโวกาโร สังส รันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัม เม อนุโมทันตุเต สยัง เย จิมัง นัปปะชานันติ เทวา เตสัง นิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะปะโปนตุ เตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์ทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดตะทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าเหล่านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุที่เพราะเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เย็นเป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีอัน ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านี้ ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ